เพื่อนๆที่เลี้ยงแมว ได้ใช้กันไหมคะ สมุนไพรสำหรับแมว คือสมุนไพรที่ช่วยให้แมวอาเจียนสำรอกก้อนขนออกมาค่ะ นี่ไงคะเพื่อนๆ ตำแยแมวค่ะ ตำแยแมวจำเป็นมากค่ะสำหรับคนเลี้ยงแมว วิธีใช้ค่ะ คือถอน เราจะใช้ส่วนรากค่ะ ถึงเราเอาไปให้ทั้งต้นแมวก็จะกินแต่แค่รากค่ะ ได้รากมานิดเดียวค่ะ มันแห้งค่ะ ดินแห้ง ถอนไม่ขึ้น น้องก็จะเพาะแทะเฉพาะตรงโคนรากนี่แหละค่ะ อย่าลืมหามาให้แมวกินกันนะคะ ตำแยแมว